กวนนายนะ ระเบิดยัดแม่งเข้าไปให้หมดอ่ะยัดแม่งเข้าไปให้หมดอ่ะ อู้เป็นไง เออโถเปิดมาก็ให้ดูปืนกันก่อนเลยครับผมนะเป็นปืนที่ ใช้ cash ในการซื้อนะครับแล้วก็ใช้ cash ในการซ่อมปืนอีกด้วยนะ <laughs> ปืนนี้นะครับนะ เอ็ม สี่ ไม่สิเรียกให้ดีๆที่สุดก็ m โฟร์ เอ วัน นะครับ G นะครับก็เป็น เอ็ม โฟร์ ก็คือมันเป็นปืนทองนั่นแหละนะเป็น เอ็ม โฟร์ แบบ ชุบสีทองนะครับแต่มันไม่ได้ชุบอย่างเดียวไงคือปืนเนี่ยเวลาถือเนี่ย ดูทางซ้ายล่างเลยนะครับได้รับโบนัส อี พี แล้วก็ point อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับก็เป็นปืนที่ เหมาะอันนี้พูดตามตรงเลยเหมาะสำหรับคนที่ชอบปั๊มยศนะครับแบบปั๊มยศอะเหมาะ ผมก็เคยเอามา ใช้อยู่นะ เอาไปใช้ยิงนะไม่ได้เอาไปใช้ปั๊มยศนะครับอันนี้เรื่องจริงก็คือแบบเอามาเล่นอยู่มันก็ ไม่น่าจะต่างอะไรกับ เอ็ม สี่ ตัวดั้งเดิมนะครับก็ไม่ต่างอะไรกันเลยครับ แม้แต่เรื่องจำนวนกระสุนคือมันไม่ต่างกันเห็นไหมไม่ต่างเลยนะ ไม่ต่างเลยยกเว้น เอ็ม สี่ พันผ้าเนี่ยเนี่ยที่เราเรียกกันติดปากนะพันผ้าเนี่ยพันผ้าแม่งเจ๋งกว่า <laughs> คือเอาจริงๆว่าพันผ้าเนี่ยมันแค่เพิ่มจำนวนลูกกระสุนเว้ยแต่ความรู้สึกคือแบบ <laughs> ทำไมความรู้สึกผมนะทำไมความรู้สึกพันผ้าเหมือนมันแบบยิงง่ายกว่าเหมือนมันยิงแม่นกว่าแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ได้ต่างกันเลยดูดิเห็นไหม ค่า status ตัวปืนแม่งเหมือนกันเป๊ะครับแต่ที่ไม่เหมือนก็คือจำนวนกระสุนใช่ไหมครับอ่า ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยมันใช้ cash ในการซ่อมจริงๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะนะ ราคาซ่อมยี่สิบ cash นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูใน cash จะหายไปประมาณยี่สิบ cash นะครับเดี๋ยวดูอันนี้จริงๆนะเห็นไหมซ่อมแล้วนะครับใช้ cash ในการซ่อมเห็นไหมอ่ามันก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมคนไม่ค่อยเอามาเล่นกันเนาะผมว่าน่าจะประมาณนั้นโหหลังจากที่ผมลงคลิปที่แล้วไปเนี่ยมีคนถามเพียบเลยนะว่าโอ้โหทำไมแบบว่าเสียงในเกมและเสียงไมค์เนี่ยมันเปลี่ยนเอาจริงๆเนี่ยเสียง <laughs> เสียงในเกมเปลี่ยนไม่เท่าไหร่แต่เสียงไมค์เปลี่ยนเนี่ยคือเอาจริงๆอ่ะถามว่าผมเนี่ยเปลี่ยนไมค์ไปเปลี่ยนไมค์มาหรอทำไมเสียงมันแปลกๆใช่ครับผมเปลี่ยนมาผมเปลี่ยนมาสี่คลิปแล้วอันนี้เรื่องจริงเลยเปลี่ยนมาสี่คลิปแล้วแต่ <laughs> เพิ่งมามีคนทักว่าผมเปลี่ยนไมค์หรือเปล่าแต่ก็เข้าใจแหละคือ มันเสียงไมค์มันแบบผมยังแบบ ต้องจูนเสียงแบบไปเรื่อยๆจนกว่าเสียงมันจะโอเคเสียงมันโอเคแล้วใช่ไหมผมไม่รู้นะว่าเสียงมันโอเคหรือเปล่าอ่ะสำหรับผมมันก็โอเคแล้วอ่ะ เออผมก็แบบ พยายามจะให้เสียงมันแบบ ฟังแล้วแบบว่ามันนุ่มนวลอ่ะเฮ้ยนุ่มนวลอ่ะเออคิโมจิ อ่ะเราก็ยิงกันต่อนะครับเราไม่ต้องไปพูดเยอะแต่เสียงในเกมนี่มันเปลี่ยนไปอะไรไงผมก็ขอโทษด้วยละกันนะมันเป็นแบบว่าฟังก์ชันหูฟังผมไงแล้วแบบว่าคือเวลาเล่นดาบระเบิดอ่ะมันโอ้ยระเบิดเนี่ยกูตายระเบิดอีกแล้วกูกำลังพูดเลยเนี่ยก็คือเวลาเล่นดาบระเบิดเนี่ยมันทำให้ผมฟังเสียงได้ดีขึ้นครับคนดูแบบเสียงมันแบบ ไม่ได้จะมาโปรโมทหูฟังตัวเองนะแล้วเขาก็ไม่ได้จ่ายด้วยนะเว้ยแต่ว่าเสียงหูฟังมันแบบ เออมันฟังง่ายอะจบมันฟังง่ายขึ้นนะครับเอาจริงๆมันก็ปกติผมก็ฟังได้แต่ว่าอันนั้นมันฟังง่ายกว่าเดิมไงมันแบบมันช่วยให้เราแบบ รู้ว่าศัตรูอยู่ไหนมันแม่นยำขึ้นจบนะครับไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะยิงกันดีกว่านะ หน้ากากเอ้ยเออหน้ากากกูเด้งละ เฮ้ย ไอ้บาเลตตัวนี้ โอ้โหมาห้าเอ้าเอ้าเอ้าเรียบร้อย เป็นไงครับหลับนะบอกเลยว่าหลับปุ๋ยนะ ปาระเบิดไปแล้วโอ้โห เฮ้ยระเบิดหลบหลบขอหลบระเบิดก่อน ตายระเบิดทุกคลิปไม่ได้นะเฮ้ยแต่มีคลิปที่แล้วมั้งรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ตายเพราะระเบิดใช่ปะยังไม่เคยตายแบบไม่เคยโดนระเบิดตายอ่ะเออ โอ้โหคลิปที่แล้วนี่ถือว่า perfect ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปไปดูกันได้นะย้อนไปดูกันได้นะผมบอกเลย ผมกล้าพูดเลยว่าคลิปที่แล้วไม่น่าจะโดนระเบิดตายนะ เออ โอ้โหเป็นไงล่ะครับนะ ปาระเบิดก็ฆ่าได้ยิงก็ฆ่าได้พร้อมกันเลยแต่ถามว่าเรื่องการยิงหัวเนี่ยผมสามารถยิงได้ไหมนะปืนนี้ก็บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ถ้าเป็นคิดกับอาร์คอะไรเงี้ยโอ้โหยังพอได้นะเว้ย เออถึงแบบมันจะยิงโดนไม่ค่อยเยอะแบบนี่นี่หัวแล้วหัวแล้วเป็นไงแล้วเฮ้ย อุ้ย ยิงยิงยิงนะยิงอย่างเดียวครับ ผมใส่หัวสุดแม่นแม่นสิบแรงสิบเลยมันก็ เออมันก็เลยทำให้กูโดนยิงอย่างนี้อ่ะก็โอเคผมว่ามันก็โอเค เอาโอ้บาเล่พี่อยู่ในบ้านเลยเหรออะไรมันยืนนิ่งอย่ายืนนิ่งใส่ผมผมไม่ชอบ ผมอ่ะอ้าวโหยิงไม่โดนจ้า เอาระเบิดไป เอาระเบิดไปเอาไปหมดอ่ะ เอาไป ถ้าเถอะ เป็นไงเจอระเบิดพิฆาตของพี่เข้าไปได้สองตัวปาระเบิดเข้าไปครับ ระเบิดยัดแม่งเข้าไปให้หมดอ่ะยัดแม่งเข้าไปให้หมดอ่ะ อู้เป็นไงแล้วแมทคิวเป็นไงนะครับระเบิดของผมเนี่ยมันสุดยอดอยู่แล้วไงเออ อันนี้คือโดนระเบิดแบบ โดนระเบิดครบพันครั้งนะครับปลดล็อก skill นะครับปลดปลดล็อก skill ระเบิดระเบิดทอง <laughs> เป็นไงทำให้ผมปาระเบิดได้เก่งขึ้นนะครับก็ดูเอานะครับว่าใครนะครับล้อผมนะชอบล้อผมเวลาผมโดนระเบิดตายเนี่ยคุณก็ดูเอานะว่าเนี่ย มันเป็นผลดีเข้าใจป่ะมันเป็นผลดีนะรู้ป่ะ ตอนแรกว่าจะย้ายห้อง แต่อือหือแต่เปลี่ยนไปเอ้ยแต่เปลี่ยนใจนะแต่เปลี่ยนใจ เล่นห้องเดิมดีกว่านะ ห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม โอ้ ลองดูซิว่าฉันจะยิงได้หรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ฉันโดนยิงหัวแตกเลยนะ หลับ กระสุนแม่งมีแค่สามสิบนัดคือต้อง ต้องเลี้ยงกระสุนนิดนึงนะ อุ้ยเออแล้วไประเบิดไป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 เดี๋ยวลูกซองมันเข้ามา อ๋อมันตายตั้งนานเลยเหรอ อืมเอ้ย เออโถเป็นไงผมบอกแล้วว่ามันเป็นแบบความสามารถของผมนะมันปลดล็อก skill ไง skill ในการแบบปาระเบิดโหดขึ้นแบบ สามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์โอ้โหเวอร์ไปปะ เกมมึงเวอร์เกินนะเวอร์ละเวอร์ละ อุ้ยโดน เอส ซี โอ้โห เอส ซี ยอมจ้า ไป ปาระเบิดโชว์หน่อยลูก นี่ระเบิดของผมโอ้โหไม่โดนแล้วรอบนี้ไม่เป็นไรครับโดนโดนบ่อยไม่ดีนะเดี๋ยว จี เอ็ม สงสัย นะครับโดนบ่อยไม่ดีครับดีแล้วล่ะ พยายามแบบ จริงๆผมพยายามแบบปาไม่ให้โดนแบบศัตรูบ่อยนะครับเดี๋ยว จี เอ็ม สงสัยครับไม่ได้ครับเดี๋ยว จี เอ็ม เขามาตรวจไง ยิงไม่โดนว่ะ งงใช่ไหมทำไมแบบว่าเฮ้ย แม่ง ยิงไม่โดนเลยวะรอบที่แล้วแม่งยังยิงโดนเลยแบบยังยิงยิงโดนเยอะเลยก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็ ถ้าเอาตามตรงอะนะคือรอบที่แล้วมันฟุกเว้ย จริงๆรอบที่แล้วมันฟุกจบเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ตัวกระพริบโอ้เสียดายไปนู่นทำไม มานี่ มาหาหนู โอ้โหลูกซองพวกกูตายระเบิดดีกว่าโดนลูกซองยิงจริงไหมเนี่ย อ่า โอ้โอ้ยลูกซอง ยิงไม่ได้เลยตานี้แม่งอะไรวะเนี่ย เขาไม่ยอมออกจากบ้านอ่ะเขาส่งแต่ระเบิดมา มันหงุดหงิดนะเว้ย ส่งแต่ระเบิดมาอะไรอะพวกคุณ เนี่ยคุณออกมาจากนี้ดิเออ เนี่ยคุณมาอย่างเงี้ยจบจริงๆ โอ้โหลูกซองว่ะ โดนลูกซองว่ะกูโดนลูกซองว่ะ ซอมบี้ว่ะซอมบี้ หลบ เฮ้ย เฮ้ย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 เอาว่ะซอมบี้อีกแล้วว่ะ เฮ้ย ต้องก็เล่นดีๆนะเนี่ยจริงๆ โหระเบิด ระเบิดอีกแล้วมันตั้งใจด้วยมันตั้งใจปาระเบิดใส่มาด้วย ตั้งใจด้วย โอ้เกมจบไปโหตานี้แม่งยิงไม่ค่อยได้เลยอะแบบว่า ไม่ค่อยออกจากบ้านอะเอาตรงๆป่ะมันมันไม่เหมือนตาที่แล้วตาที่แล้วมันแบบ เหมือนมุมมันดีกว่าปาระเบิดมันก็โอเคแต่ตานี้คือแบบ พอเขาจะออกแม่งก็ออกมาตอนท้ายกูก็ยิงไม่ได้ไง นี่ห้องนี้เนี่ยไม่มีระเบิดให้ดีหน่อยดีกว่าห้องเมื่อกี้จริงๆ เฮ้ย มึงตายยังวะ นี่เรารอเอาตัวเดิม และไข่โอ้โหขอบคุณที่บัง อืมยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ยโอ้โหแม่งยังออกมาตรงนี้ เพื่อนกูมึงทีมเดียวกูไม่ได้เฮ้ย นี่ลาบเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า เฟี้ยวนะถือถือปืนนี้ก็เฟี้ยวได้นะครับผมบอกให้เฟี้ยวได้นะครับผมนี่เป็นเด็กแบบยุคเด็กยุคเก่าเลยนะเว้ยถือปืนนี้เนี่ยโอ้โห ยุคเก่า มีคนถือก็เยอะพอสมควรนะปืนนะ คือเอาง่ายๆนะครับทุกครั้งที่ผมเอาปืนเก่ามาเลยเนี่ยมันจะเป็นปืนที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นอดีตปืนฮิตทั้งนั้นเลยนะเว้ยจริงๆ มันก็ไม่เชิงอดีตปืนฮิตแล้วแต่ว่ามันก็เป็นปืนที่แบบ ออกมาให้ ออกมาให้แบบมาให้เราเห็นบ่อยๆแบบคนเอามาใช้กันเยอะนะครับ แต่ปืนนี้มันต้องเติมนะส่วนใหญ่ ไม่สิมันก็ต้องเติมไงส่วนใหญ่ก็ต้องเติมไงกูพูดอะไรกูเนี่ยฮะปังเฮ้ยโอ้โหเป็นไงเป็นไงหน้ากากเด้ แพ้ระยะไกลนะจริงๆ โอ้โอ้ย ทำไมโตโอ้โหมันอยู่กันครบเลยเพื่อนจัดการหน่อยเร็ว ตัวในบงในบ้านเนี่ยโอ้โหตามบ้านเราเพียบเลยเนี่ย เยอะเลยเนี่ยทำไมไม่จัดการกันนะ ทำไมไม่จัดการต้องให้จัดการหรือเปล่าต้องให้จัดการเองหรือเปล่าโอ้โหเลือดหนึ่งหนึ่งสองเอาอีกแล้วแหละ <laughs> เลือดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันน่ากลัวไงไม่รู้ <laughs> ไม่ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะนะ รู้รู้รู้แค่นี้พอใครใครรู้ก็ get นะใครใคร get ก็เงียบไว้เออใครรู้ก็เงียบไว้นะครับ ไม่ตายสักทีเอ้ยตายแล้วเลย ตายแล้ว เฮ้ยตายได้แล้วเออเฮจัดอะก็จะมาเฮจัดอะ เออ ไอ้ยิงมั่งดิวะยิงอยู่คนเดียวเอ้ยยิงอยู่ฝั่งเดียวเลยทีมนู้นอ่ะเอ้จอดอะก็จะมารู้จักปะครับเฮจัดอะเฮ้ยเอาวะ เอาวะยิงได้แล้วแบบยิงได้แล้วแบบทำขิงนะตอนนี้ เพื่อนยิงใครอ่ะไม่ยิง เฮ้ย เพื่อนมันยิงเล่นหรือหรือมันรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยมึงรู้เหรอ เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วมึงรู้เหรอสรุปก็คือน่าจะยิงเล่นนะครับ เราก็ยิงต่อไปดีวะ เขายิงเล่นแต่เรายิงแต่เรายิงแบบจริงจังโอ้โหปิดท้ายด้วยหล่อหล่อโพดโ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 ดเป็นไง หล่อโพด มายิงมันๆกันต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปนะครับเดี๋ยวโดนคนดูบ่นนะ เฮ้ยเรามายิงกันต่อดีฟ้า อันนี้ก็เป็นคนละห้องนะครับ แต่ด่านเดิมนะครับแล้วก็นะแล้วก็ยังเป็นตะคนเดิมครับผมว้าว มุกหรือเปลือกไหวเด้ออืม เอาเอาเอาสู้เหรอสู้อ๋อมาก็ให้ช็อตสิครับ ไปเฮ้ยมาแล้ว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 ใจเย็นใจเย็นยิงเรามีระเบิด เราหลบ พอเราหลบใช่ไหมปุ๊บเราก็ปาระเบิดไปอีกปั๊บ ปาระเบิดไปอีกลูกนึง โอ้ยิงยิงโดนเอ้ยระเบิดอะแม่งโอ้โห ระเบิดหัวใจ นะระเบิดหัวใจไหนใครถามวันนี้เล่นปืนไรตะ อยู่อ๋ออยู่คนละทีมใช่ไหมมันนึงขอตัวละครไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาคำตอบไปให้เอ้ยเดี๋ยววะเดี๋ยวเอาคำตอบไปให้เดี๋ยวเอาคำตอบไปให้มามาเดี๋ยวผมให้คำตอบ นะเดี๋ยวผมให้คำตอบเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โอ้ หน่อยแน่บังอาจ บังอาจ มาเดี๋ยวเอาคำตอบไปเออคำตอบ มาแป๊บนึงรอรอก่อนรอก่อนโอ้ยกู เริ่มปาระเบิดไม่ดีละ ไม่ไหนวะ ไม่ไหนวะ อ่ะปล่อยแม่ง <laughs> ปล่อยมันเฉยเลย อะไรอ่ะอะไรของกูเนี่ย กูเจอกูเจอแต่ก่อนไหนไหนมีหิน โอ้เพื่อนยิงตายไปแล้วเหรอเออระเบิด เออเป็นไงโอ้โหยิงเขาทีนี่คือแบบโชว์แบบ โชว์เทพนี่คือเทพนั่นโชว์เทพ <laughs> ยิงตายแล้วก็ตอบ <laughs> โคตรปั่นเลยอะเราไม่ตั้งใจจะกวนนายนะ โอ้โหว่ะ เหมือนแลดูเหมือนยิงแรงนะ เหมือนจะยิง จัดไปรอดูรอดูเอาดีตะ เขาเขาไม่หมั่นไส้ผมใช่ไหมผมแค่แบบว่าเอออยากทำให้มันฮาฮาเป็นแบบ เป็นอะไรตลกตลกในคลิปเฉยๆนะ เดี๋ยวถ้าเจ้าของคนที่โดนคนที่ คนที่โดนผมกวนไปเนี่ยเออถ้าเกิดว่ามาดูเนี่ยก็ขอโทษได้ละกันนะครับขอโทษได้ละกัน <laughs> ก็อยากจะทำให้มันฮาฮาเฉยๆติดตามมานานแล้วดัปเปอร์เรียบร้อยเออจบเลยครับ กู กูดีนะที่กูกวนอ่ะที่กูกวนอ่ะดีละดีละ หืม ติดตามมานานแล้วเหรอแรปเปอร์อ่ะไหนโผล่มาใหม่ดิ เฮ้ยโอ้โหตัวกระพริบโกงโกงคุณคุณโกงผมคุณโกงผม คุณคุณไม่กล้าวัดกับผมตรงๆใช่ไหมล่ะเด้อ แม่งกูเจ็บใจเลยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากๆครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm